สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety Tv นะครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับท่านผู้ชมก็ สำหรับ ไม่รู้นะว่าประเด็นดราม่าที่ตอนนั้นที่เกี่ยวกับการท่าเรือกับ มาดามแป้งกับโค้ชโชคอะว่าเป็นอย่างไรนะแต่สุดท้ายแล้วนะ สิ่งที่ ผมเห็นมีหลายคนนะ ด่ามาดามแป้งแบบสาดเสียเทเสียแบบว่าเอ้ย เข้าเข้าข้างโค้ชโชคนู่นนี่นั่นแต่ผมก็เคยวิเคราะห์ไปแล้วว่าพฤติกรรมของโค้ชโชคอ่ะเป็นยังไงนะครับว่าตอนสมัยอ่าตอนสมัยอยู่กับโค้ชซิโก้เป็นยังไงนะ ขายเพื่อน <laughs> ฟ้องน้องฟ้องนายขายเพื่อนอะไรอย่างนั้นแล้วจนมาถึงมาดามแป้งตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ผมก็วิเคราะห์ไปละนะฮะส่วนมาดามแป้งอ่ะผมยังแบบว่าเขายังมีเหตุผลนะอืม แล้วก็สิ่งที่มาดามแป้งทำให้กับวงการฟุตบอล มาผมว่าเยอะมาก สนับสนุนฟุตบอลหญิงอย่างมากมายนะครับผมนักฟุตบอลหญิงไปฟุตบอลโลกได้สองครั้งก็เพราะ ขับเคลื่อนสิ่งสำคัญคือมาดามแป้งที่สนับสนุนเรื่องการเดินทางค่าใช้จ่ายด้วยเป็นเหมือนผู้จัดการทีมที่เลี้ยงดูปูเสือดีมากนะครับผมแล้วก็ดูแลสวัสดิการของนักกีฬา ต่างๆมากมาย แล้วมาทำทีมท่าเรือผมต้องบอกงี้ว่ามาดามแป้งเหมือนนางฟ้าที่มาชุบชีวิตให้กับการท่าเรือเลยทีเดียวผมจะบอกงี้ว่า ถ้าการท่าเรือไม่มีคนสนับสนุนแบบมาดามแป้งนะ ก็อาจจะ เป็นเหมือนสโมสรในองค์กรหลายๆองค์กรนะ ที่เก่าแก่ในอดีตอะ ราชนาวีกองทัพบก ที โอ ที ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ โอสถสภาเต็กเฮงอยู่จำกัด ยาสูบ กสิกร ไทยกรุงเทพที่เป็นสโมสรเก่าๆล้มหายตายจากไปหมด ผมเชื่อแน่ว่าถ้ามาดามแป้งไม่มาอุ้มเอ่อไม่มาชุบชีวิตท่าเรือก็คงไม่มาถึงขนาดนี้เขาพัฒนา สิ่งต่างๆมากมายให้กับสโมสรพัฒนาต่างๆให้กับวงการฟุตบอลไทยหลายอย่าง มาก และวันนี้ ในช่วงที่มีวิกฤตมากมายมาดามแป้งก็ยังไม่หยุดที่จะทำในสิ่งที่ดีๆนะ เออ ผมมองว่า มาดามแป้งอ่ะ เป็นบุคคลหนึ่งที่ สร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมอ่ะมากมายเลยทีเดียวนะ อืม อ่ะข่าวล่าสุดนะมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนะครับก็เปิดครัวมาดามทำอาหารแจกคนคลองเตยก้าวข้ามโควิดไปด้วยกัน นะฮะเฮ้ยผมเป็นเรื่องที่ผมอ่านหัวข้อแล้วเฮ้ยมันรู้สึกดีเว้ย เฮ้ยมาดามแป้งอีกแล้วเหรออะไรเงี้ย สร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคมมากมายเลย นะครับผมในเรื่องของวงการฟุตบอล นะครับผม ในเรื่องของ สังคมณวิกฤตณตอนนี้ด้วยนะครับเออมาดามแป้งก็เปิดครัวนะครับทำอาหารแจกให้คนคลองเตยก้าวข้ามโควิดไปด้วยกันนะครับเมื่อวันที่สิบเจ็ดเมษายนนะครับผมก็เมื่อวานที่ผ่านมามาดามแป้งนะ นวลพรรณ ล่ำซำนะครับ ซี อี โอ เมืองไทยประกันชีวิตนะครับผมใน ฐานะประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี เดินหน้าเปิดครัวมาดามนะครับภายใต้โครงการคลองเตยดีๆโดยชวนนะครับแฟนคลับของสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับผมห้างร้านต่างๆในคลองเตยและทั่วกรุงเทพครับรวมร่วมกันบริจาคอาหารแห้งนะครับวัตถุดิบสำหรับประกอบอาหารทำ ข้าวกลางวันแจกนะครับคนคลองเตยนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับหลังดำเนินมาแล้วเจ็ดวันติดต่อกันเลยนะ มาดามแป้งได้กล่าวถึงความตั้งใจในการเปิดครัวมาดามแป้งว่าณวันนี้วิกฤตโควิดยังไม่จบคนเดือดร้อนนะครับลำบากมี มากขึ้นทุกวันนะครับครัวมาดามแป้งจึงเปิดขึ้นด้วยความตั้งใจจริงของแป้งและชาวเมืองไทยประกันชีวิตที่อยากสานต่อการ ทำอาหารแจกให้กับคนตกทุกข์ได้ยากนะครับหลังทำมาแล้วเจ็ดวันแต่ยังไม่เพียงพอต่อความเดือดร้อน นะฮะ โดยครั้งนี้ แป้งจับมือร่วมกับแฟนคลับนะครับของสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ซึ่งวันนี้มีหัวหน้าผู้นำเชียร์นะครับมามาร่วมด้วยนะครับมีผู้จิตศรัทธานะครับในชุมชน ห้างร้านต่างๆที่คลองเตยนะครับและผู้สนใจทั่วไปนะครับทั้งในกรุงเทพและปริมณฑลที่มีพอมีกำลังมาร่วมให้บริจาคนะครับทั้งข้าวสารอาหารแห้งวัตถุดิบในการทำอาหารไม่ไม่ต้องมากครับแม้เพียงเล็กน้อยก็ร่วมกันได้นะครับเราขอเป็นสะพานบุญส่งต่อความปรารถนาดีของทุกคนครับไปยังผู้ที่รอคอยความช่วยเหลือด้วยความหวังและเราเชื่อว่ากำลัง ใจ กำลังจากคนทุกคนนะครับที่ช่วยต่อเติมพลังให้คนกำลังต่อสู้กับวิกฤตโรคร้ายนี้ไปได้นะครับให้ผ่านไปด้วยกันอะไรประมาณนั้นนะครับผมมาดามแป้งก็ได้กล่าวนะทั้งนี้ ผู้สนใจสามารถบริจาคนะครับข้าวสารอาหารแห้งและวัตถุดิบในการประกอบอาหารสิ่งที่ต้องการข้าวสารอาหารแห้งไข่ไก่น้ำมันพืชเครื่องปรุงรสต่างๆได้แก่ซอสปรุงรสนะครับผมน้ำปลาโดยนำส่งให้ที่วัดคลองเตยเขตคลองเตยทุกวันได้นะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาหรือประสานงานผ่าน inbox แฟนเพจของมาดามแป้งนั่นเองนะครับขอบคุณน้ำใจของทุกท่านที่ร่วม กัน ร่วมกันฝ่าวิกฤตประเทศไทยนะประเทศไปด้วยกันนะแฮชแท็กเราจะผ่านวิกฤตไปด้วยกันแล้วก็คลองเตยดีๆแฮชแท็กคลองเตยดีๆนั่นเองนะครับ อ่ะเป็นเรื่องที่น่า ชื่นใจนะผมว่า ณ ณ ห่วงเวลาเนี้ยเราอย่าซ้ำเติมกัน เราต้องให้กำลังใจกันเราต้องช่วยเหลือกันเล็กๆน้อยๆแบ่งปันกัน มันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า มันจะช่วยให้ ทุกคนอะผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้ ไม่ใช่ว่ามึงมา เป็น อะไรนะแนะนำแกมด่าคนอื่นคือมันช่วงเวลาห่วงเวลานี้มันเป็นห่วงเวลาแห่งความสิ้นหวังแห่งความ ที่แบบว่าต้องโหยหา สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจอย่างนั้นมากกว่ามาซ้ำเติม ไล่ให้มึงไปตายนู่นนี่นั่นหรือว่าจะไปอะไรนะมึง มึงอะไม่ทำกันเองนู่นนี่นั่นมึงก็ตายไปสินู่นนี่นั่นมึงอดตายไปนู่นนี่นั่น มันก็มีหลายแบบ ที่จะสื่อมาในห่วงเวลาเนี้ยผมไปดูช่อง อย่างพี่พี่เวลดันนี่ผมเป็น เอฟ ซี แกเลยอะพี่เวลดันคิมป๊อปปี้หรือว่า Rich Dog ของ ของคุณเข้มอะไรเงี้ยเขาจะมาแนว how to ว่าเฮ้ยมันมีรายได้ทางนั้นทางนี้นะมีแนวคิดแบบนี้นะที่เราจะปรับตัวกับ โลกยุคปัจจุบันได้อะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นการช่วยเหลือนะครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่มาดามแป้งก็ช่วยในเรื่องของวิกฤตมันอาจจะเป็นการช่วยในระยะ ห่วงเวลา เวลาสั้นๆแต่ก็ช่วย ช่วยที่จะต่อเติมหลายๆชีวิต ให้เขาได้ อยู่รอด ไปได้ในวันต่อวันได้อีก นั่นเอง เราต้องมีแบบว่า สังคมที่เราต้องช่วยเหลือกันอะไรเงี้ย เออใช่ไหมผมจะบอกงี้ว่าถ้าเราถ้าสมมุติเอาแบบ loose case นะ ถ้าเราไม่ช่วยเหลืออะไรกันเลยนะ เห็นแก่ตัวเลยนะแบบว่า มึง เห็นแก่ได้เลยนะเห็นแก่ตัวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคน ใหญ่คนโตแม่งก็มักใหญ่ไฟสูงเอากำไรเอานู่นนี่นั่น สุดท้ายมันเกิดอะไร สุดท้ายคนหมู่มากอยู่ไม่ได้มันเกิดอะไร การจลาจล ใช่ไหม ถ้าเราไม่ช่วยเหลือกันอ่ะการจลาจลสุดท้ายอ่ะ loose case อ่ะ ท่านผู้ชมเหมือนดูในหนังไหมที่หาไวรัสนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยสุดท้ายคน มันอยู่กันไม่ได้ ไอ้ชนชั้นชนชั้นมีอันจะกินก็ไม่แบ่งปันให้คนคนที่เขาลำบากบ้างนู่นนี่นั่นหรือว่าไม่สอนวิธีหาปลาให้เขาหรือว่านู่นนี่นั่น เมื่อ เมื่อคนคนที่เขาหาทางออกไม่ได้จริงๆอ่ะเขามีความกดดัน คน ท่านผู้ชมอย่างที่บอกอ่ะหมาจนตรอกมันสามารถจะทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่ไม่คาดคิดอะไรก็ได้ เราไม่อยากให้เกิดโศกนาฏกรรมอย่างนั้น เราต้องช่วยเหลือกันแบ่งปันกันใช่ไหม เออ น่ามึงว่าเอ้ยกูเป็นเป็นชนชั้นอีลิทนะชนชั้นอีลิทชนชั้นสูงที่มีอันจะกินแต่กูไม่ช่วยเหลือใคร สุดท้ายมึงก็จะตาย มึงก็อยู่ไม่ได้ เพราะอะไร คนหมู่มากพอกดดันเยอะๆเอาไงอ่ะมันก็เฮโลดิจลาจลดิ นู่นนี่นั่น มันก็อยู่ไม่ได้ก็ การเมืองมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ของคนหมู่มากอันเนี้ย ถ้าเราไม่ช่วยเหลือกัน การจลาจลอ่ะผมไม่อยากให้เกิดอย่างนั้นไงเออ เราต้องช่วยกันแบ่งปันมีอะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะถ้าไม่มีทุนทรัพย์อ่ะถ้ามีอะไรที่แบบว่าแบ่งปันเรื่องวิธีคิดเรื่องวิธีหาทาง เสริมรายได้อะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เนี่ยช่องช่อง YouTube อ่ะมีเยอะแยะมากมายเลย นะครับ ช่วยกันละนิดละเล็กละน้อยแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับกันพึ่งพาช่วยเหลือซึ่งกันและกันอ่ะสังคมมันอยู่ได้นะครับอยู่ได้แล้วก็ มันจะทำให้แบบว่าเราจะผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้ใช่ไหม เนี่ยมันเป็นกลไกมันเป็น มันเป็นกลไกธรรมชาติเลยไม่ต้องเอาทฤษฎีชาดาวิน หาเหวมาอ้างหาเหวอะไรหรอกนะว่าเฮ้ยผู้อยู่รอดนู่นนี่นั่นมันไม่เหมือนกันอันนั้น ขนาดทฤษฎีชาดาวินนะเขาต้องใช้ระยะเวลาในการวิวัฒนาการค่อยๆปรับตัวนะอันนี้มันคืออุบัติการอุบัติของไวรัสมันคืออุบัติเหตุที่กระทันหันมากๆกระทันหันมากๆใครมันก็จะปรับตัวทันล่ะ ใครมันปรับตัวไม่ทัน มียุคหนึ่งชาวเอสเท็กที่เม็กซิโกอ่ะเป็นอารยธรรมโบราณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดชาวเอสเท็กอ่ะ อันนั้นอ่ะโดนโรคระบาดเหมือนกันสูญพันธุ์ไปเลยหายไปเลย อันนั้นเขาไม่เรียกว่าปรับตัวมันปรับตัวไม่ได้ ปรับตัวไม่ทัน ชาวเอสเท็กอ่ะเห็นไหมเอสเท็กท่านผู้ชมไปดูนะการเกิดโรคระบาดที่สูญเสีย จนทำให้ชนเผ่าเอสเท็ก ตอนนั้นอ่ะสูญพันธุ์ไปเลย หายสาบสูญเหลือแต่อารยธรรมโบราณที่อลังการเป็นพีระมิดที่อยู่ในเม็กซิโกอ่ะท่านผู้ชมไปดูนะ ชาวเอสเท็กเอสเท็กนี่แหละ แล้วที่ยุโรปอ่ะเกือบจะตายหากันหมด Black Death โรคอะไรนะโรคกาฬโรคอ่ะ ตายกันเยอะมาก มันเป็นการอุบัติของไวรัสเองมันปรับตัวกันไม่ได้การปรับตัวหมายถึงว่าเฮ้ยมันเกิดวิกฤต ในห่วงเวลาหนึ่งมันจะค่อยๆ คนมันจะค่อยๆปรับตัวเอ่อค่อยๆมีคนเขาบอกว่าทฤษฎีคือจะมีคนจำนวนหนึ่งที่อยู่รอดคือคนที่แบบว่าปรับตัวได้ใช่ไหม แต่อันเนี้ยมันปรับตัวกันไม่ได้ ในวงกว้างปรับตัวกันแบบว่า อย่างรวดเร็วอ่ะ มันจะปรับตัวกันแบบว่า ยังไงกระทันหันอ่ะมันมันจะไม่ได้มันจะไปมันจะไปกันหมดไงเรื่องเรื่องมันจะไปกันหมดอันเนี้ยเราต้องช่วยกัน ใช่ไหม ที่ที่ไดโนเสาร์มันสูญพันธุ์ว่ามันปรับตัวกันไม่ได้เออมันก็ต้องด้วยปัจจัยสภาพอากาศตอนนั้นนะที่อะไรนะมีภูเขามีกัมพะอะไรนะกำมะถันอยู่เต็มท้องฟ้าจนหายใจกันไม่ออกอันนั้นก็มันเออมันก็ อันนั้นก็อีกเรื่องนึงนะมันหลายอย่างสภาพแวดล้อมใช่ไหมอันนี้ผมฟุ้งๆมาเนี่ยก็คือว่าอยากให้ มนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐเป็นสัตว์ที่สามารถช่วยเหลือจุนเจือกันได้นะครับอารยธรรม อย่างเงี้ยนะครับมันไม่ใช่ มึงจะคิดว่าคนอื่นต้องแพ้มีแพ้มีมีชนะเท่านั้น ทุกอย่างมันสามารถเดินทางสายกลางได้นะครับเอออะไรที่ช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือ อะไรประมาณนั้นนะฮะ เอออันนั้นอันนี้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่ดีนะครับสำหรับ เรื่องของการช่วยเหลือแบ่งปันกันนะครับเนี่ยอย่างมาดามแป้งก็ถือว่าเป็นคนที่มีหน้ามีตาแล้วก็มี ธุรกิจ เป็นตระกูลใหญ่ตระกูลล่ำซำเป็นตระกูลใหญ่นะครับก็ถือว่า มีเงินมี ทองแต่เขาก็ยังแบ่งปันให้กับสังคมเห็นไหมครับเป็นเรื่องที่ดีอ่ะอย่างเมื่อก่อนอย่างข่าวอะไรนะ เอออย่างที่มีประเด็นดราม่าที่เขาบอกว่าที่ไปมีคนแฟนคลับไปคอมเมนต์ถามลูกสาว ซี พี เออลูกหลาน ซี พี ว่าทำไมไม่ช่วยเหลือสังคมนู่นนี่นั่นบ้างอะไรนะแต่ ซี พี เขาก็ก็เขาก็มีมาช่วยบ้างแล้วมั้ยช่วยช่วยบ้างที่เขามีรณรงค์โครงการของเขาไอ้ที่ว่าไม่ใช้ถุงแล้วเขาจะเอาเงินจากตรงนั้นอะมาช่วยซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้กับ ให้กับอะไรนะให้กับโรงพยาบาลต่างๆเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดล้านเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดจังหวัดละหนึ่งล้านมั้งเออนั่นน่ะเอออ่าอย่างน้อยก็ช่วยนะ <laughs> นะฮะอย่างน้อยก็ช่วยนะโอโอเคก็ อย่างน้อยก็ถือว่าเขาก็ เป็น อ่ะ อย่างน้อยที่สุดต้องคิดอย่างนี้ว่า ถ้าถ้าเรามองในอีกมุมนึงนะ ซี พี นะ อย่างน้อยอย่างน้อยก็เป็นธุรกิจของคนไทยนะเออนะดีไม่เป็นธุรกิจของไอ้คนกิจการของคนจีนนะถ้าเป็นของคนจีนนี่มึงจะหนักกว่าอีกนะ เอออย่างที่เราโดนเนี่ยสินค้าจีนเราสินค้าไทยไปขายในจีนไม่ได้เลยแม่งก๊อปของเราหมดอะไรอย่างเงี้ยนะแต่สินค้า แต่สินค้าจีนแม่งทะลักมาให้เราหมดเลยเออแล้วดูดเงินเข้าประเทศมัน <laughs> นะเออกีดกันหมดมึงมีอะไรที่นวัตกรรมอะไรดีๆจากประเทศอื่นเขาแม่งก๊อปของเขามาหมดนะทุกวันนี้ถามว่ามันมี โอ เอส ของตัวเองหรือยังอ่ะ เออผมไม่ได้มาเข้าข้างอเมริกงอเมริกานะถ้าผู้ชมดูบริบทดิ ทุกอย่างมันจะเอารัดเอาเปรียบหมดไอ้จีนแผ่นดินใหญ่อะนะมันเป็นเผด็จการไงเออนะ เออ โอ เอส มึงบอกว่ามึงจะสร้าง โอ เอส ของตัวเองไม่เห็นมึงสร้างสักทีมึงก็ยังใช้ Android ของอเมริกาอยู่ดี ใช้ iPhone อเมริกาอยู่ดี <laughs> นะเทคโนโลยีอะไรอ่ะเทคโนโลยีมึงก็ก๊อปเข้ามาหมดอ่ะนะเออมึงทำเหมือนญี่ปุ่นได้ไหมล่ะ ไอ chipset มือถือคีรินเนี่ยก็ยังเป็นของ ไอ prototype รู้สึกว่าคีรินเนี่ยจะเป็นของญี่ปุ่นนะ อย่างที่เกาหลีที่ anti anti อะไรนะ anti ญี่ปุ่นคราวก่อนนั่นน่ะ ญี่ปุ่นก็บอก ญี่ปุ่นไอไอลิขสิทธิ์ของคิรินอะ ไอ chipset ของ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมก็ต้องขอขอต้องแม่นข้อมูลนิดนึงนะคิรินนี่มันเป็นของใครวะ คี คิรินน่าจะเป็นของญี่ปุ่นนะคิริน คิรินดีไซน์เนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวลองดู คิรินดีไซน์ เอ้ยคิรินนี่น่าจะเป็นของ chipset ของญี่ปุ่นนะ chipset นะ ชิป อ่า chipset อ่า chipset อ่าคิริน chipset คิริน chipset ตึ๊ดตึ๊ด commercial เดี๋ยวนะฟึบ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  inside มันเป็นของใครวะ ไฮลิคอนไอคีรินเนี่ย น่าจะเป็นของญี่ปุ่นนะ เซินเจิ้นเหรอ company based on เซินเจิ้นนะกวางตุ้งนะ chipset เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หรือว่า สิทธิบัตรมันเป็นของอันนี้หรือเปล่าวะ ของอเมริกาหรือของอันนี้วะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว คีรินนะ World First เด็ดเด็ดเด็ดของอะไรวะ Pioneer ไม่มีนี่วะ Main Spec High อ่า คีริน คีริน chipset Pioneer ดิ Pioneer ไพ P O N E Pioneer เออ ผู้ก่อตั้ง คิมเอ่อผู้ก่อตั้ง มีเปล่าวะ เอ้ยเดี๋ยวผมต้องไปหาข้อมูลหน่อยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นของ จีนหรือของญี่ปุ่นวะ ชิป chipset เนี่ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ท่านผู้ชมผมมั่วละผมมั่วละขออภัยขออภัยคิรินนี่มันเป็นของของจีนของจีนอันนี้คือเขาเหมือนพัฒนาที่จะไม่พึ่งพาสถาปัตยกรรม อาร์ม มั้ง เอ อาร์ เอ็ม อะของอเมริกาอะไรอย่างนั้นนะนะพยายามพยายามทำเป็น inverse in อะไรนะ inverse inverse engineer หมายถึงว่า convert แบบว่าพยายามก๊อปของเขามาแล้วก็พยายาม modify เป็นของตัวเองอะไรประมาณนั้นนะนะ ก็อันอันนี้ผม ไปไปดูมาละคิรินนี่เป็นของ ของ ของจีนของจีนที่บริษัทอะไรวะ บริษัทอะไรก่อตั้งอ่ะเดี๋ยวนะ บริบริษัทของจีนอะ High Silicon เออ High Silicon com เนี่ยเออมันอยู่เซินเจิ้นอยู่อะไรนี่แหละเออ High Silicon นะอะไรประมาณนั้นนะก็เอ สถาปัตยกรรมอาร์มตอนนั้นที่มีวอลเทคอะวอลเทคอะไรกันอยู่นั่นนะ ก็ เอาหลักๆนะหลักๆก็คือว่าจีนนะมันไม่ได้คิดนวัตกรรมอะไรเองทั้งหมดนะมันเหมือนก๊อปเข้ามาแล้วก็พัฒนา ให้ดีกว่าแล้วก็ราคาให้ถูกกว่าแค่นั้นเองนะ ทุกวันนี้เอาง่ายๆท่านผู้ชมหัวเว่ยท่านผู้ชมได้ใช้หงเหมิงหรือยังไงหงเหมิงหงเหมิงอะไรนะ ยังใช้ Android อยู่เลยใช่ไหม เออ Android ถามว่ามันผลิต Windows ระบบปฏิบัติการมาใช้เองไง Microsoft มาทดแทน Microsoft ได้ไหมมาทดแทนอะไรนะ Word Excel อะไรมันยังก็ยังใช้อยู่ ผมก็ยังเห็นช่อง ซี ซี ที วี ของจีนมาใช้แพลตฟอร์มของอเมริกาก็อยู่ YouTube ถ้าผู้ชมไป search Channel ซี ซี ที วี นะมันก็ที่มันบอกว่าบล็อกอะไรนะ บล็อก ไม่ให้คนในประเทศใช้ YouTube อันนั้นหรือเปล่าผมก็ยังเห็นคนจีนมาใช้ YouTube กันอยู่นะหรือว่ามันใช้ วี พี เอ็น แอบเข้ามาเขาเขาบอกว่าการใช้ วี พี เอ็น เหมือนผิดกฎหมายด้วยนะที่ที่จีนอะ วี พี เอ็น ออกมานอกประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ช่องใหญ่ๆ ซี ซี ที วี ยังมียังมีเฟซเปิด Facebook Twitter เปิดช่อง Channel YouTube ของตัวเองอยู่เลยไอ้สัตว์ <laughs> แน่จริงมึงก็ทำแพลตฟอร์มมึงเองดิให้คนอื่นใช้อย่าง TikTok TikTok นี่ผมไม่กล้าใช้เลยนะ เพราะอะไรรู้ไหม TikTok ได้ข่าวแพรมๆมาบอกว่าอ่ะอาจจะเป็นข่าวของฝั่งอเมริกาบอกว่ามันใช้วิธี snapshot ใช้เทคโนโลยี snapshot คือสแกนใบหน้าด้วย แต่แต่ไม่รู้อะไม่รู้อะแต่มันก็อย่างของ Zoom ก็ยังมีเออ แต่ใช้แอปไหนมันก็มีการโจมตีเราก็ต้องเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะเออบางทีอเมริกามันก็โจมตีนะเออ มันก็กูกูก็ไม่รู้จะเชื่อใครดีนะแต่ถามว่าที่เราได้สัมผัส เฮ้ยเดี๋ยวมันจะยาวว่ะเดี๋ยวมันจะยาวเรื่องเทค ถึกๆอะไรนะเออเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะจบแค่นี้ก่อนผมผมขอตัดจบแค่นี้ก่อนเรื่องมันมันจะไปเลอะเทอะอันนี้มาดามแป้งมาจนถึงอะไรนะเรื่องของอันเนี้ยนะโอเค ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะโอเคครับสวัสดีครับ